สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสรุปตารางคะแนนและก็อันดับล่าสุดในตอนนี้นะครับ ของวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกี หลังจบนัดล่าสุดเลยนะครับ ในนัดที่ สิบเก้า ครับ โดยในนัดที่ สิบเก้า นี้นะครับ ทีมสโมสรซาริเย่ของพี่บิมเนี่ยก็ได้เดินทางไปเยือนสนามแข่งของทีมคู่แข่งอย่าง Turk Hava Yollari นะครับ ทีมหัวตาราง แล้วก็ไปพ่ายให้กับทีม Turk Hava Yollari ไปอย่างน่าเสียดายมากๆ สาม เซตรวดเลยทีเดียวครับ คือน่าเสียดายมากเลยทีเดียวสำหรับแมตช์นี้ทีมซาริเย่เนี่ยถ้าถามว่าสู้ได้ไหมนะครับ ก็คือสู้ได้ แต่แมตช์นี้คือผิดพลาดเองบ่อยมากทั้งเสิร์ฟเสียครับ ตบออก ติดบล็อกอะไรงี้บ้าง เลยแพ้ไปนะครับ เลยแพ้ Turk Hava ไปในเกมนี้ครับ สาม เซตรวด คือแก้เกมไม่ได้เลยจริงๆสำหรับโค้ชในเกมนี้ ไปด้วยสกอร์นะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ครับ สกอร์ในช่วงเซตหนึ่ง และก็เซตที่สามเนี่ยก็ถือว่าไล่เลี่ยกันเลยนะครับ แต่ในช่วงเซตสองเนี่ยอาจจะขาดลอยไปนิดนึง สำหรับคนที่ top score หลักของซาริเย่ในแมตช์นี้นะครับ ก็บิกึมเฮปกัปตันทำไป สิบสอง แต้ม ตามมาด้วยชาชออนมกศรีทำไป แปด ครับ คิมเบอร์รี่เดนยอกทำไป หก บุสราคันซูควิคิลี่นะครับทำไป ห้า และอัชราพรคงยศของเรานะครับทำไปแค่ สอง แต้มครับในเกมนี้ คือต้องบอกเลยนะครับว่าเสียดายมากสำหรับซาริเย่ในเกมนี้คือเล่นไม่ออกเลยนะครับ โดนเขาทุบยับเลยทีเดียว แต่ก็ถือว่าสู้ได้สูสีนะครับ คะแนนก็ไม่ได้ขาดลอยมากขนาดนั้น ก่อนที่เราจะไปดูตารางคะแนนและอันดับล่าสุดในตอนนี้นะครับ เรามาสรุปผลการแข่งขันในนัดที่ สิบเก้า นัดนี้กันก่อน จะเป็นตามนี้เลยครับ ผมจะไปแบบเร็วๆนะ สำหรับคู่แรกก็เป็นทางนิโลเฟนะครับ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างวากิฟแฟงแชมป์เก่า และก็แพ้กับวากิฟแฟงไป สาม เซตรวดคาบ้านเลยนะครับ คู่ที่สองเป็นอิลแบงค์ทีมบ๊วยสุดในตอนนี้ เปิดบ้านต้อนรับไอดินเซเฮดเบดินนะครับ และก็แพ้กับไอดินไป หนึ่งต่อสาม เซต คู่ที่สามเป็นเฟเนบาเช่โอเปเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกาลาตาสลาย และก็เอาชนะกาลาตาสลายไป สาม เซตรวดครับ ต่อไปเป็นโบลูเบดินเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโคโกโรวาทีมน้องใหม่นะครับ แล้วก็โบลูพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย สองต่อสาม เซตครับ ต่อไปเป็นซิงโกต้าช็อปของลิลาเซนกุล เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโกไซโบรู และก็แพ้กับโกไซโบรูไปอย่างน่าเสียดายเหมือนกัน สองต่อสาม เซตครับ ต่อมาเป็น Turk Hava Yollari เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซาริเย่ของเพียวบิม และก็เอาชนะซาริเย่ไปได้อย่างขาดลอยทีเดียว สาม เซตรวดเลยนะครับ คือทุบซาริเย่ไม่ยั้งเลยสำหรับวานรายและก็ออตมัน และก็คู่สุดท้ายในเกมนัดที่ สิบเก้า นี้นะครับ จะเป็นทาง เอ็กซาซีบาซีดานาวิดของบอสโควิดซึ่งเป็นจ่าฝูง เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่าง พี ที ที สปอร์ครับ แล้วก็เอาชนะ พี ที ที ไป สามต่อหนึ่ง เซตครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับสรุปผลการแข่งขัน ต่อไปเราก็จะมาดูตารางคะแนนและก็อันดับล่าสุดในตอนนี้กันเลยนะครับ จะเป็นตามนี้เลย มาดูกันว่าทีมไหนอยู่อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม และก็ซาริเย่ของพีบิมเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่และมีคะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จะเป็นตามนี้เลย สำหรับอันดับที่ หนึ่ง ตอนนี้เป็น เอ็กซ์ซีบาซีดานาวิดของบอสโควิดนะครับก็ยังคงอยู่อันดับ หนึ่ง แข่งมาแล้ว สิบเก้า นัดชนะรวดเลยนะครับ สิบเก้า นัดติดมี ห้าสิบหก แต้ม ถือว่ามาดีมากสำหรับ เอ็กซ์ซีบาซีของบอสโควิดในลีกปีนี้ครับ คือทุบโหดมาก และก็เล่นได้ดีมาก ทีมเวิร์กดีมากเลยนะครับ อันดับ สอง ตอนนี้เป็นวากิฟแฟงแชมป์เก่า แข่ง สิบเก้า ชนะ สิบหก แพ้ สาม มี สี่สิบเจ็ด แต้ม วากิฟแฟงก็นัดถัดไปจะเจอกับซาริเย่ของเพียวบิมนะครับ ก็สามารถรอชมรอเชียร์แล้วก็รอติดตามกันได้เลยครับ อันดับ สาม เป็นเฟเนบาเช่โอเปตของเฟเรอฟเซวาแข่ง สิบเก้า ชนะ สิบห้า แพ้ สี่ มี สี่สิบห้า สี่ เป็นเติร์คฮาวายลารีแข่ง สิบแปด นะครับ ชนะ สิบสาม แพ้ ห้า มี สามสิบเก้า เติร์คฮาวานี่ก็เอาชนะซาริเย่ไปล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็ยังรั้งอันดับที่ สี่ อันดับ ห้า เป็นกาลตาสลายนะครับ เอช ซี ไอ ซิงโกตาแข่ง สิบเก้า ชนะ สิบสาม แพ้ หก มี สามสิบเก้า แต้ม หก เป็นไอดินเชเฮตเบดินนะครับ แข่ง สิบเก้า ชนะ เก้า แพ้ สิบ มี ยี่สิบเก้า แต้ม เจ็ด เป็นนิโลเฟเบเดสปอร์นะครับ แข่ง สิบเก้า ชนะ เก้า แพ้ สิบ เหมือนกันแต่มี ยี่สิบแปด แปด เป็นซาริเย่เบเดสปอร์ของเพียวแล้วก็บุมบิมนะครับ ก็ตกลงมาแล้วนะครับ จากเดิมอยู่อันดับที่ เจ็ด พอแพ้เติร์คฮาวาไปล่าสุดก็อยู่อันดับ แปด ครับ แข่ง สิบเก้า ชนะ เก้า แพ้ สิบ เหมือนกันแต่มี ยี่สิบสาม แต้ม เก้า เป็นโกไซโบรู แข่ง สิบเก้า ชนะ แปด แพ้ สิบเอ็ด มี ยี่สิบสี่ สิบ เป็นโคโกโรวาเบลดินนะครับ ทีมน้องใหม่ แข่ง สิบแปด ชนะ แปด แพ้ สิบ มี ยี่สิบสาม แต้ม สิบเอ็ด เป็น พี ที ที สปอร์ แข่ง สิบเก้า ชนะ เจ็ด แพ้ สิบสอง มี ยี่สิบ แต้ม สิบสอง เป็นซิงโกตาช็อปของลิลาเซนกุลนะครับ แข่ง สิบเก้า ชนะ สี่ แพ้ สิบห้า มี สิบห้า แต้ม สิบสาม เป็นโบลูเบลดิน แข่ง สิบเก้า ชนะ สอง แพ้ สิบเจ็ด มี แปด แต้ม แล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เป็นอิลแบงค์นะครับ ทีมน้องใหม่ ก็แข่งไปแล้ว สิบเก้า นัดแพ้รวดเลยนะครับ สิบเก้า นัดติดยังไม่ชนะใครเลยครับ มี ศูนย์ คะแนน และนี่ก็เป็นตารางคะแนนและก็อันดับล่าสุดในตอนนี้นะครับของลีกตุรกีหลังจบนัดที่ สิบเก้า ล่าสุดจะเป็นตามนี้เลยครับสำหรับในเกมนัดถัดไปนะครับทีมซาริเย่ของเพียวเดมเนี่ยจะไปพบกับวากิฟแฟงแชมป์เก่าในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ครับเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด